ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ
มิวสิก
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม ให้
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแกฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกไปทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก
อืม
จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
อืม
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ปามี่ขอโทษอืม
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอ่ะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอ่ะ แย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอ่ะ ก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอ่ะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ นะคะ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด สี่จี นะคะคุณ
เออ ของบิ๊กแอสไม่เล่นของ
ฝากไว้ก่อนสิวะ
ฝาก
สูง
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ทีมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะ
กษนุวะกษนุวะ
ไปเลยชิว อันธพาลนิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัว เล่
ทำ แบงค์แคท อะไรก็ว่าพี่แบงค์แคท ก็แบงค์แคทไง
ได้เรื่องไหมแม็ก
ได้สิ แอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้นี่แกโกงแบงค์แคทหรือเปล่าหรือเปล่าตัวโกง โอ้มาดูแล้วมาดูแบงค์แคทนะครับ
ไอ้พ่อ
โตโยต้าวิโก้นะครับ
มาเร็ว
ก็ตรงไหนแกมาทอถุงสัสลาทำสนศูนย์ลือบอนหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกพะเยา
ปั๊มเหรอ
ดูดิ
อ้าว ไอ้พวกรังแกคนจน รังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
ไหนจ๊ะ
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออเออพี่ครับ ปล่อยผมนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมนะนะนะ นี่ ไอ้พวกคนเลวเนี่ย เวลาทำผิดนะ ไม่คิด
ในเวลาโดนจับไปแล้วขออะไรแบบนี้เจ๊เจ๊เจ๊เสียอะไรจับแกให้ที่ตัวยังไงที่ตัวอะไรแกไปไปยังไงมาเนี่ยโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไม่ทำแบบนี้ครับผมจะไปซื้อคอเจเบอร์เซนเตอร์เลยนะครับพี่ผู้หญิงคนสวยนะนะ
นะครับ นะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นแกก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเองแล้วนะ
ร้องนะ
โน่นไปคุยต่อยมวยกับให้พอถึงพอใจไปไกลๆเลยไปเลยไป
ผมขอร้องนะพี่ปล่อย
ไม่ต้องรอแล้วนั้นโกรธโอเค